ครอบครองปรปักษ์ต้องรอเวลาสิบปี แต่ถ้าอยากได้ใจเธอคนนี้ อีกกี่ปีพี่ก็จะรอ
รอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยว
ค่ะ มาดูกันนะคะ ห้า สิ่งที่เราต้องรู้นะคะ เพื่อไม่ให้ที่ดินหรือบ้านของเราเนี่ยโดนครอบครองปรปักษ์ค่ะ อย่างแรกก็คือหมั่นไปดูที่ดินหรือบ้านของเรานะคะ เป็นระยะระยะค่ะ ไม่ทิ้งเวลานาน อย่างที่สองก็คือติดป้ายหรือล้อมรั้วเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ อย่างที่สามก็คือเดินเรื่องกับกรมที่ดินอยู่เป็นเนืองๆนะคะ เพื่อย้ำความเป็นเจ้าของในที่ดินหรือบ้านของเรานั่นเอง อย่างที่สี่นะคะ ต้องรีบโต้แย้งหรือคัดค้านทันทีนะคะ ที่มีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับที่ดินหรือบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาแค่ปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้เราก็สามารถโต้แย้งได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราสามารถต่อสู้ได้เสมอนะคะ หากยังไม่มีคำพิพากษาของศาลนะคะ ว่าคนครอบครองปรปักษ์เนี่ยได้กรรมสิทธิ์ก็ต่อสู้ได้เลยค่ะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากติดตามเพจธราลอได้ทุกช่องทางนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
รอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอ